ด้านหน้าครับ ด้านหน้าเป็นกระจังหน้าทรงวิกเตอร์นะครับคุณผู้ชมสัญลักษณ์ของคำว่า Wildtrak มีมาให้เรียบร้อยจากตรงต่ำลงมาเป็นไฟล่างนะครับ แล้วก็มีไฟส่องสว่างด้านข้างเป็นลูกแก้วล้วงมือไป service maintenance ได้ง่ายนะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะครับ มันจะยื่นออกมาออฟเซ็ตยิ่งลบ ล้อจะยิ่งยื่นนะครับคุณผู้ชมโย่ฟอร์ดแต่งไฟ James Gorn ครับผมคุณผู้ชม สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับต้อนรับสู่ช่อง YouTube Channel James Gorn 007 ครับ วันนี้ผมอยู่ที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์เช่นเคยนะครับ เมื่อวานรีวิวสุลต่านสีขาวแพนด้าไป วันนี้ไม่รีวิวไม่ได้คุณผู้ชม เอเวอเรสต์เหมือนกัน Wildtrak เหมือนกัน แต่แตกต่างกันตรงที่ยก 1 นิ้ว ใส่ล้อแบบ oversize ออกมาออฟเซ็ต-44 ยาง 305 55 R20 มันเป็นอีกแนวทางนะคุณผู้ชมนะสำหรับสายที่บอกว่า Off Road แต่อยากได้เป็น PPV 7 ที่นั่ง สุลต่านก็แนวแบบว่าหรูหราแบบเฟี้ยวๆทรงสุลต่าน วัยรุ่นดูไบนะครับ แต่นี่ Off Road แน่นอนครับ ตัวนี้เป็น Wildtrak คุณผู้ชมนะครับ ราคานะครับอยู่ที่ 1,922,000 บาทนะครับ ไม่รวมตกแต่งนะครับคุณผู้ชม ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ก่อนเขาเรียกว่าได้รีวิวเอารถสวยๆฝากพี่ๆกันนะครับเอาเดี๋ยวมาเริ่มกันเลย ตัวนี้ Wildtrak นะครับ 4x4 Everest Wildtrak ราคา 1,922,000 บาท มาดูกันว่าตกแต่งอะไรกันบ้างครับคุณผู้ชม ภายนอกนะครับตัวนี้นะครับเริ่มจากด้านหน้าครับ ด้านหน้าเป็นกระจังหน้าทรงวิกเตอร์นะครับคุณผู้ชมสัญลักษณ์ของคำว่า Wildtrak มีมาให้เรียบร้อยจากโรงงานนะครับ เป็นการผสมผสานนะครับระหว่างวิกเตอร์กับ Y ชุดแต่ง Y นะแต่กระจังหน้าตัวนี้เป็นของวิกเตอร์นะครับพร้อมกับตัว Daytime เหมือนกันนะครับเหมือนไฟ Daytime Running 2 ดวงนะครับฝั่งละ 2 ดวง เพิ่มความสวยงาม นอกจากที่จะมีแบบว่า Daylight เนี่ยทรง C-clamp ของ signature ของ Ford มาให้อยู่แล้วนะครับกระจังหน้าวิกเตอร์ครับผมลายใหม่เป็นลายล่องทางขวางนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ Bi-Matrix LED เป็นไฟหน้าอัจฉริยะสามารถปรับสูงต่ำอัตโนมัติได้คุณผู้ชม หลบหลีกเพื่อนร่วมทางได้calibrate หาองศาของมุมถนนได้ โอ้โหเขาเรียกว่า เจ้าตัว Bi-Matrix เนี่ยเขาเรียกว่าศักยภาพมันเยอะแยะมากมาย ไม่ต้องทำอะไรแค่ตั้งไว้ที่auto มันจัดการของมันเองเลยเดี๋ยวผมอธิบายไปทีละอย่างนะครับดวงบนเป็นไฟสูงคุณผู้ชม ดวงต่ำลงมาเป็นไฟล่างนะครับ แล้วก็มีไฟส่องสว่างด้านข้างเป็นลูกแก้วเล็กๆ ตรงนี้นะครับ มันสามารถ pan ออกมาตรงนี้คุณผู้ชมนี่ เกือบเกือบมุม 180 องศานะครับคุณผู้ชม เพิ่มความสว่างเวลาอย่างเงี้ย Off Road เข้าป่าแน่นอนนะครับ ลุยแน่นอน เวลาเราเข้าป่าอาจจะเจอแบบว่าขอนไม้หรือข้างๆ จะเป็นคูเป็นเหวนะครับ เป็นก้อนหินที่มันขวางตัวนี้ไฟตัวนี้มันสามารถ pan ออกมาเนี่ยเพิ่มเขาเรียกว่าความสว่าง ด้านข้างได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ไฟล่างนะครับสามารถ calibrate หาองศานะครับ ปรับซ้ายขวาไฟสูงนะครับ ด้านบนปรับขึ้นลงนะครับ ปรับทุกครั้งเวลาเราสตาร์ทรถนะครับ มันจะ pan เขาเรียกว่ากรอกลูกตาเหมือนรถยุโรปนะครับ biometric ก็อยู่ในพวก Audi นะครับ Audi มันจะเป็น biometric หมดเลย ไฟเป็นลูกแก้วเยอะๆ แล้วก็สามารถ pan ซ้าย pan ขวาได้นะครับ มันอัจฉริยะยังไงอีกคุณผู้ชม มันสามารถคำนวณเวลากรณีที่เพื่อนร่วมทางเราขับรถร่วมทางเพื่อนร่วมทางเราขับรถสวนทางมานะครับคุณผู้ชมในระยะ 700 เมตร ไฟเพื่อนร่วมทางเรามาตกกระทบโดนกระจกบานหน้า กระจกบานหน้าจะมีกล้อง centering ที่อยู่ด้านบนนอกจากตรวจจับคนเดินถนนแล้ว หรือเป็น lane keeping แล้วนะฮะตัวนี้ยังตรวจจับแสงไฟที่ส่องสว่างมาด้วย พอส่องสว่างธรรมดาเราขับรถตอนคืน ถ้าไม่มีแสงไฟด้านหน้าต่างจังหวัดเนี่ยแน่นอนครับ เราต้องเปิดไฟสูง แต่ตัวนี้เราไม่ต้องเปิดเพราะว่ามันไม่มีแสงไฟ ไฟมันจะติดขึ้นให้อัตโนมัติ แต่กรณีที่เพื่อนร่วมทางเราสวนทางมาในระยะ 700 เมตร ไฟมาตกกระทบ โดนกระจกบานหน้า ตัวนี้มันสามารถปิดให้เองอัตโนมัตินะคุณผู้ชม ขวามือผมเนี่ยรถมาทางนี้นะ ตัวนี้ปิดเอง แต่ด้านนู้นติดนะครับ แต่มันจะไม่ยิงไปข้างหน้า มันจะ pan ออกทางซ้ายเลยคุณผู้ชม เพื่อไม่รบกวนสายตาเพื่อนร่วมทางเรานั่นเองนะครับ Daytime Running ตัวนี้ มี LED ให้ทั้งหมด 6 ดวง ตัวนี้สามารถหรี่แสงได้เช่นเดียวกันทำงานเหมือนกับไฟ biometric ที่เป็นโปรเจคเตอร์เลยนะครับ มันสามารถ drop แสงได้เพื่อ ลดการแยงตาของเพื่อนร่วมทางเรานั่นเองครับ กลางวันสว่างแล้วกลางคืนสว่างยิ่งกว่าโดดเด่นมากเลยนะฮะ เซ็นเซอร์หน้านะครับมีให้ด้วยกัน 6 จุดนะครับ ตัวนี้ทำไมต้องเป็นเซ็นเซอร์ 6 จุด เพราะเป็นตัว Wildtrak 4x4 Titanium 4x4 จะมีเซ็นเซอร์ให้กัน 6 จุด คุณผู้ชมสามารถถอยจอดเองอัตโนมัติ ถอยเข้าซอง ถอยเลียบฟุตบาทได้เองอัตโนมัตินะครับในระบบช่วยจอดของ Ford ที่จัดมาให้นะครับ นอกนั้นยังมีตัวเรดาร์ Adaptive Cruise Control ที่รักษาระยะห่างเองนะครับ ตัวนี้เป็นกล่องเรดาร์นะครับ รักษาระยะห่างเอง ขับเอง เบรกเอง อัตโนมัติทำงานตามความเร็วแปรผันของรถคันข้างหน้า เอาง่ายๆ คันหน้าเร่งเราเร่ง คันหน้าชะลอเราชะลอ คันหน้าเบรกเราเบรก จนถึงระยะหยุดนิ่งหรือ stop and go นะครับ มันจะหยุดได้ประมาณ 3 วินาทีปุ๊บ ถ้าหลังจากนี้มีการหยุดนานมันจะระบบมันจะตัดนะครับคุณผู้ชม แต่ถ้าไม่เกินมันจะวิ่งให้เองอัตโนมัติ คุณผู้ชม ประคองพวงมาลัยอย่างเดียวนะครับ ใช้กดที่ปุ่มของพวงมาลัยนะครับ มี Adaptive Cruise Control ตรงนี้รักษาระยะห่างได้ดี แล้วก็เวลาเราฝนตกตกทัศนวิสัยด้านหน้าสายตาเราเนี่ยมองไม่เห็นนะฮะตัวนี้ใช้งานได้100%มันจะจับรถคันข้างหน้านะครับ ถึงว่าเราจะมองไม่เห็นรถข้างหน้าแต่เรดาร์มันยิงออกไปค่อนข้างไกล มันจับตรงนั้นได้ เวลาเขาเบรก เราจะเบรกรถ เขาเรียกว่าอุบัติเหตุได้นะครับ ในเวลาทัศนวิสัยเราขับมันเขาเรียกว่ามันไม่ดี สายตาเรามองไม่เห็นไม่ชัดอย่างนี้นะครับ มันจะช่วยได้มาก ๆ เลยนะฮะเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันบ้างครับ ขออนุญาตเปิดห้องเครื่องนิดนึง เปิดด้านนี้นะคุณผู้ชมนะ เพราะว่าฝาโปร่งเขาเปิดไว้เขาทำไว้ทางด้านซ้ายเพราะว่า body มันเป็น body ส่งนอกนะครับเราทำไว้ให้ แม่บ้านเราเปิดนะครับให้ พ่อบ้านเขาใช้ภรรยาเปิด เรียบร้อยครับตัวนี้ติดโช้คค้ำฝากระโปรงให้เรียบร้อยนะครับลูกค้าเราใส่ใจไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องใช้ตัวนี้ละ ตัวนี้ไม่ต้องใช้แล้วคุณผู้ชม แล้วน้ำหนักมันเบานะครับเปิดลื่นเวลาดึงลงก็ปึ้งเลยนะครับโช้คฝากระโปรงตัวนี้จัดแถมให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วสั่งซื้อกับ James Gorn ผมจัดให้หมดนะครับห้องเครื่องมาดูกันครับผมตัวนี้นะครับสังเกตห้องเครื่องจะอยู่ต่ำกว่าตัว body รถนะครับเพื่อเวลา service เนี่ยถ้าความสูงปกติเนี่ยมันจะง่ายเลยคุณผู้ชมมันจะมีช่องว่างแล้วก็สามารถล้วงมือไป service maintenance ได้ง่ายนะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะครับ bi-turbo นะครับ210 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรพร้อมกับเกียร์ e-shifter 10 speed นะครับฝาครอบเครื่องก็เป็นโฟมชนิดพิเศษที่ Ford เขาเรียกว่าสั่งมาแบบว่าติดตั้งให้นะตัวนี้มันดียังไงคุณผู้ชมมันดี มันสามารถดูดซับความร้อนได้ดีนะครับดูดซับเสียงได้ดีทำให้ความร้อนไม่กระจายไปทั่วห้องเครื่องทำให้แอร์ของ Ford เนี่ยเย็นเร็วมากเราแบ่ง part นะคุณผู้ชมเราไม่ได้จัดแบบห้องเครื่องแบบมั่วนะฮะ part นี้เป็น part เย็นนะครับ part นี้เป็น part ร้อนเพราะฝั่งนี้เป็นเทอร์โบและระบบดูดอากาศอยู่ฝั่งนี้หมดเลยนะฮะทำให้แอร์ของ Ford เนี่ยเย็นเร็วมากๆนะครับแบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่แบบ AGM ของ FOMOCO จ่ายไฟนิ่งจ่ายไฟเสถียรจ่ายไฟลึกนะครับ800 CCA คุณผู้ชมแม้เขาเรียกว่าเวลาแบตมันใกล้จะหมดแล้วมันจะจ่ายไฟก็ยังนิ่งอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่มีการ low หรืออะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับทำงานคู่กับตัวไดชาร์จนะครับตัวนี้มีพละกำลังถึง250 แอมป์นะครับ ใช้ลูกเดียวที่อยู่กับเจ้าเอเวอเรสต์แพลตินัมเหมือนกันนะครับแบตก็ลูกเดียวกันนะฮะตัวนี้เป็นท่ออินเตอร์คูลเลอร์นะครับเป็นยางนะครับ สังเกตดูคุณผู้ชมตรงกลางเนี่ยจะไม่มีสายพานมูเล่แล้วนะเพราะว่าเราระบายความร้อนโดยพัดลมไฟฟ้าแล้วไม่มีสายพานมูเล่ที่จะเชื่อมติดอยู่กับตัวเครื่องยนต์แล้วนะครับต่างคนต่างทำงานทำงานใครทำงานมันตัวพัดลมหม้อน้ำก็ไม่ไปฉุดแรงของเครื่องยนต์แล้วนะฮะมาดูด้านนี้กันบ้างด้านของส่วนของเทอร์โบ เทอร์โบเป็น bi-turbo นะครับเทอร์โบ2ลูกนะครับทำงานในรอบต่ำและรอบสูงนะครับ ตั้งแต่ 1 จนถึง 1,750 รอบ ลูกเล็กทำงานแต่หลังจาก 1,750 รอบขึ้นไปแล้วนะครับเป็นลูกใหญ่ทำงานมันดียังไงมันต่อเนื่องได้เลยมันไม่ต้องรอ delay แบบว่า เทอร์โบที่มันเป็นเทอร์โบแต่งที่ว่ามันจะหน่วงนิดนึงแต่ตัวเนี้ย ไม่ต้องรอ boost ไม่ต้องรออะไรแล้วเพราะว่ามันควบคุมโดย step motor นะครับคุณผู้ชมเบรกเป็น electronic brake booster ที่ทำงานควบคู่กับเจ้า Adaptive Cruise Control หรือกล้อง Centering ที่ตรวจจับคนเดินถนนนะครับมันสามารถเบรกเองให้อัตโนมัติในความเร็วที่ไม่เกิน 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง บางคนก็บอกว่าเอ้ย 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเอง เบรกได้อยู่แล้วครับ พี่จะให้เบรก 120 ไหมครับ เบรกไม่ได้หัวทิ่มรถคว่ำแน่นอนนะคุณผู้ชมนะ มันมี limit จำกัดของมันนะครับ ที่เวลาเราฉุกเฉินหรือเผลอเลอเบรกตัวนี้ช่วยได้นะครับ ตัวดูดอากาศเข้าเทอร์โบอยู่ตรงนี้นะครับ ใส่ตัวดักหนูให้เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม ไม่ต้องกลัวหนูจะเข้าไป หม้อน้ำระบายความร้อนโดยพัดลมไฟฟ้าคุณผู้ชมนะครับ ควบคุมโดยรีเลย์นะครับ มันสามารถทำงานในกรณีที่เราขับรถไกลๆต่างจังหวัด 8 ชั่วโมง 9 ชั่วโมง ถึงที่หมายปลายทางแล้วคุณผู้ชมดับเครื่องได้เลย แต่พัดลมหม้อน้ำมันยังทำงานอยู่นะครับ มันต้องรอให้อุณหภูมิได้ที่เขากำหนด มันจะดับให้เองไม่ต้องตกใจ มันจะมีเสียงดังนิดนึงข้อเสียมันคือมีเสียงดัง แต่เครื่องยนต์ดับไปแล้วนะครับ นี่ก็คือหน้าตาห้องเครื่องของเจ้า เอเวอเรสต์นะครับ Wildtrak ปิดเรียบร้อย มาดูด้านข้างกันบ้างครับ เปลี่ยนล้อใหม่คุณผู้ชมตัวนี้เป็นล้อ A Vampire ครับ Offset -44 คุณผู้ชม มันจะยื่นออกมา Offset ยิ่งลบ ล้อจะยิ่งยื่นนะครับคุณผู้ชม แต่ไม่เป็นไรเรามีชุดคิ้วซุ้มล้อของ Y นะครับ ด้านหน้าก็เป็นชุดแต่งของ Y นะฮะหล่อแบบเขาเรียกว่ารับกับตัวล้อนะครับ เพราะ Y เนี่ย ซุ้มล้อเนี่ยเขาจะใหญ่และมีขนาดที่ 6 นิ้วนะครับ มันจะใหญ่กว้าง สำหรับรถที่ชอบใส่ล้อยื่นนะฮะตัวนี้มันจะยื่นรับกันพอดี แต่ว่าตัวนี้มันออฟลบเยอะมากๆ มันยังยื่นออกมาอีกคุณผู้ชมนะครับ ดิสเบรกเป็นดิสเบรก4ล้อนะครับ เป็น4 pot นะครับ ข้างหน้า2 pot นะครับ เป็นเดิมโรงงานเลยนะครับ ตัวนี้ยกขึ้นมา 1 นิ้ว ได้ทำการ เปลี่ยนปีกนกปรับองศานะครับ เพื่อลดอาการการกินหน้ายางนะฮะโช้คอัพเราก็เปลี่ยนเป็น Profender sub tank ปรับ 8 ระดับเพิ่มความหนึบความนุ่มนวลแล้วแต่ feeling ของผู้ขับขี่นะครับ สามารถปรับได้ 8 ระดับนะครับ ปีกนกปรับองศามีให้เห็นไหมฮะ sub tank อยู่ตรงนี้คุณผู้ชมนะครับโช้คอัพก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ เห็นไหมกล้องมองเห็นไหม นี่โช้คอัพของ Profender นะครับ เป็นซัพพลายเออร์ของโชว์รูมเราเลยฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับ ยางเนี่ยเป็น Toyota Open Country ยางยอดฮิตตัวนี้กว้างแล้วก็หนามากๆนะครับ สเปคยางก็อยู่ที่ 305 55 R20 นั่นเองคุณผู้ชมนะฮะด้านข้างก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ตัวเบ้าครอบกันรอยติดมาให้เรียบร้อย กล้อง 360 องศามีมาให้นะครับ นี่กล้องรอบคันเลยคุณผู้ชมนะครับ ระบบ Blind Spot Mode แจ้งเตือนการแซงจากด้านข้างมีมาให้เรียบร้อยนะครับ เวลาเรามุมอับจะเปลี่ยนเลนฉุกเฉินตัวนี้แจ้งเตือนได้ดี นะครับมีไฟส่องสว่างด้านข้างให้ด้วยนะครับในกรณีที่ลูกค้าลงจากรถนะครับในยามค่ำคืนอาจจะมองเห็นพื้นได้ถนัดด้านหลังนะครับล้อยางเป็นสเปคเดียวกันนะครับแล้วก็โช้คอัพก็เป็น Profender เช่นเดียวกันแล้วก็เพิ่มเติมขึ้นมาที่มีใน Everest ทุกตัวแล้วก็ Raptor ก็คือเจ้าระบบ Wattlink ระบบที่ดูดซับแรงกระแทกแล้วก็ยึดเกาะถนนได้ดีเข้าโค้งได้อย่างแม่นยำนะครับช่วงล่างมีด้วยกัน 4-5 ประเภทนะครับ 4 Link 5 Link Multi Link แต่ Wattlink เป็นช่วงล่างที่ดีที่สุดในขณะนี้นะคุณผู้ชมนะอยู่ในรถพวก Land Rover ที่เป็นSUV แท้ๆพวก Cayenne พวกอะไรเงี้ยมันสามารถเขาเรียกว่าซับแรงกระแทกแล้วนุ่มนวลที่เกาะถนนได้ดีด้วยนะครับ feeling ไม่เหมือนกับรถที่ PPV ที่เป็นแหนบนะครับเป็นแหนบอยู่ข้างหลังตัวนี้ไม่มีแหนบนะคุณผู้ชมไม่มีแหนบนะมันจะเป็น SUV แท้ๆอยู่แล้วสำหรับ Ford Everest นะฮะ ด้านหลังนี่ครับพี่ก็กำลัง เขาเรียกว่า เสริม accessory เข้าไปอีกหน่อยนะครับเพราะว่าลูกค้าเพิ่งสั่งแต่งด่วนมา คาดท้าย Cayenne คุณผู้ชมนะครับเป็นไฟสวยๆแบบนี้เลยนะฮะธรรมดาก็สวยงามอยู่แล้วไฟเดิมเป็น LED เต็มระบบ Full LED อยู่แล้วไฟท้ายของเจ้า Everest นะครับแล้วก็นี่ไฟท้ายไฟเบรกคำว่า Everest สีแดงเข้าอีก ตอนนี้กำลังฮิตเลยคุณผู้ชมนะครับมองท้ายนี่เหมือน Cayenne เลยนะ แบบเส้นเดียวนะครับพรุ่งนี้ต้องไปส่งลูกค้าแล้วครับ FC ราชบุรีนะครับ เดี๋ยวนี้เดือนนี้ออกเยอะมากผมบอกเลยว่าเอเวอเรสต์ออกเกือบ30 คันโชว์รูมเรานะครับแต่งกันแบบบ้าระห่ำบ้าคลั่งมากดูดิพี่ช่างเขายังอยู่กี่โมงแล้วเนี่ย 3 ทุ่มนะครับเมียตามแล้วครับเนี่ยนะ ต้องมาติดตั้งของให้ผมอีกนะครับ ฝาท้ายนะครับเปิดได้4ฟังก์ชันคุณผู้ชมเป็นไฟฟ้านะครับกดจากด้านท้ายได้เปิดจากด้านในเปิดจากกุญแจรีโมทแล้วก็มี kick sensor เราสามารถเตะนะครับกุญแจอยู่กับตัวเปิดได้ในกรณีที่เราเขาเรียกว่าถือของกันมาเยอะๆนะครับภายนอกผมอธิบายอยู่ประมาณนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชม มาดูภายในครับ ห้องโดยสารนะครับตัวนี้เป็น เบาะดำตัดด้ายเหลืองนะครับเป็นสัญลักษณ์ของ Wildtrak นะครับสวยงามแอร์ด้านหลังอยู่บนเพดานนะคุณผู้ชมนะ ผมจะเรียกว่าแอร์รถทัวร์นะครับ moonroof ทั้งบานมีเต็มระบบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Wildtrak หรือ Titanium 4x4 moonroof มีมาให้เรียบร้อยนะครับด้านหลังก็มีตัวปลั๊กเสียบนะครับเป็นปลั๊ก3ตาให้นะครับ Type A Type C แล้วก็ปรับแรงพัดลมนะครับตัวนี้ปรับ 1 2 3 4 แรงเขาเรียก ความแรงของพัดลมอ่ะเปิดได้จากด้านหลังเลยนะฮะ มาดูด้านหน้ากันบ้างครับ ด้านหน้านะครับเบาะคู่หน้านะครับ ด้ายเหลืองเช่นเดียวกันนะครับตัว ด้านหลังพนักพิงจะปักคำว่า Wildtrak นะครับเป็นเบาะคู่หน้าที่ปรับไฟฟ้าทั้งคู่นะครับ ปรับได้8ทิศทางคุณผู้ชมนะครับแล้วก็มีตัวดันหลังให้ด้วยนะครับ นี่ด้านข้างพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า 100% นะครับตัวนี้คลิปเขาเรียกว่าด้ายเหลืองเหมือนกันนะครับเวลาเราขับช้าๆนะครับพวงมาลัยมันเบามากนะคุณผู้ชมขับในเมืองใช้งานคล่องตัว เวลาขับทางไกลความเร็วยิ่งเยอะพวงมาลัยยิ่งหน่วงเพราะรถอาการหน้าไวนะครับทำให้รถแบบว่าหน้าไม่ไวมันจะฟุดฟัดฟุดฟัดมันอันตรายนะครับมันจะหน่วงให้ push start มีให้เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชม นะครับไฟหน้าตรงนี้เปิดปิดตรงนี้หมดเลยไม่ต้องไปทำอะไรคุณผู้ชมตั้งไว้ที่ auto นะครับมันจัดการทำงานเองไว้เลยไม่ต้องไปเปิดปิดอะไรนะครับ หน้าจอเรือนไมล์ตัวนี้เป็นดิจิตอล 100% นะครับ นี่เปิดโชว์ให้ดูนะครับ มีวัดรอบมีความเร็วนะครับ ambient light มีมาให้เรียบร้อยเห็นไหมเพิ่มความสวยงามนี่ครับเหมือนกับเบนซ์เลยคุณผู้ชมมี ambient light มาให้เรียบร้อยนะครับด้านข้างแล้วก็คอนโซลหน้านะฮะหน้าจอนะครับมีเกจวัดบอกนะครับจะมี เขาเรียกว่าความร้อนของหม้อน้ำนะครับอุณหภูมิน้ำมันเครื่องอุณหภูมิน้ำมันเกียร์น้ำมันในถังวิ่งได้เท่าไหร่นะครับเป็นดิจิตอล 100% นะครับขนาดหน้าจอก็เป็น 12 นิ้วหน้าจอคอนโซลกลางตัวนี้เป็น 12 นิ้วจอเต็มระบบเลยนะครับแอร์ ซ้ายขวาอิสระนะครับแยกกันอุณหภูมิความร้อนแล้วแต่ว่าฝั่งไหนอยากได้แบบไหนเลยนะครับแล้วเอาที่ชอบเลยคุณผู้ชมนะครับเกียร์เป็น e-shifter 10 speed เป็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชมนี่หัวเกียร์สามารถปรับ manual ได้ทางด้านข้างนะครับแล้วก็เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้ traction control ระบบถอยจอด parking นะฮะมีให้เรียบร้อย ขับ4ฉุกเฉินนะครับตัวนี้เป็นวงแหวนคุณผู้ชมนะมีขับ2กับ4 High 4 Low แล้วก็วงแหวนเนี่ยปรับโหมดขับขี่นะครับที่ขึ้นหน้าจอได้นะครับตัวนี้ ปรับได้ 6 ฟังก์ชันนะครับไม่ว่าจะเป็น โหมดปกติโหมดประหยัดนะครับโหมดลากจูงโหมดถนนลื่นโหมดโคลนล่องแล้วก็โหมด ทรายนะครับผมเป็น 6 โหมดนะครับ ภายในก็อยู่ประมาณนี้นะครับ วันนี้ รีวิวแบบนี้ให้ดูในกรณีที่ว่า เอเวอเรสต์ยกสูงถึงมารีวิวให้ดูว่ามันแปลกตาหลายเผื่อเป็นแนวทางของคุณลูกค้าได้นะครับนอกจากสุลต่านแล้วก็มียกสูงให้ด้วยนะครับยังไงสนใจนะครับติดต่อมาที่ 065-555-2629 James Gorn 007 นะครับแล้วก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับฝาก ช่อง YouTube Channel มาด้วยนะครับปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์นะครับเรามีบริการจัดเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านคุณผู้ชมส่งมอบรถให้ถึงหน้าบ้านคุณผู้ชมนะครับวันนี้ผมกรที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ James Gorn 07ล่องลาไปก่อนขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ ไม่ต้องวน